มาแล้วครับ Yamaha PG-1 รถมอเตอร์ไซค์สายลุยรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Yamaha อัดออปชั่นมาให้แน่นยิ่งขึ้น ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิม เริ่มต้นเพียง 57,500 บาท ถูกกว่าเดิมถึง 7,400 บาท มีอะไรบ้างไปดูกัน ดีไซน์ตัวรถเนี่ยภาพรวมยังคงเหมือนเดิมเป็นรถ moped สไตล์สายลุยแต่ให้ออปชั่นมาเยอะมากขึ้น ชุดระบบเบรกได้รับการอัปเกรดใหม่มาพร้อมกับระบบ ABS ป้องกันล้อล็อก และมาพร้อมกับจานเบรกที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับเซ็นเซอร์จับความเร็วแบบใหม่ทำให้ก็ต้องออกแบบให้มีชุดการ์ดป้องกันมาเพิ่มเติมยางหน้ายังมีขนาดคงเดิมแต่มีการเพิ่มพื้นที่สัมผัสให้มากยิ่งขึ้นทำให้ตัวรถเกาะถนนได้ดีมากกว่าเดิมลุยได้ดีมากยิ่งขึ้น ตัวเรือนไมล์ได้รับการอัปเกรดใหม่มาพร้อมหน้าจอแบบดิจิตอลบอกข้อมูลการขับขี่พื้นฐานครบครัน รถเดิมๆว่าเท่แล้วยังเอาไปแต่งเพิ่มเติมได้อีก จะเอาเป็นแนว Enduro แบบนี้ หรือจะเอาเป็นแนว touring สายแบกแบบนี้ก็ทำได้ครับ กับ Yamaha PG-1 ตัวใหม่ราคาดีกว่าเดิมออปชั่นแน่นขึ้น สีสันมีให้เลือกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีเทา สีแดง แล้วก็สีตัวขายอย่างสีน้ำตาลแบบนี้ ราคา 57,500 บาทจองได้แล้ววันนี้ครับ